สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันแล้วก็เชื่อมั่นสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยทั้งสามลิงก์นะครับก็มากันที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของทัพนักเตะมีการรายงานตัวการฝึกซ้อมเพิ่มเติมอีกสองรายนะครับ ก็คือในส่วนของลินการ์ดนะครับแล้วก็เอดินสันคาวานี่ก็กลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ หลังจากที่มีเรื่องราว ก่อนหน้านั้นออกมาเรื่องของลินการ์ดที่มีการสื่อสารที่แบบไม่ลงตัวกันนะครับล่าสุดลินการ์ดก็มาซ้อมตามปกติ ส่วนคาวานี่หลังจากเสร็จภารกิจทีมชาติ ก็มีการขออนุญาต ราฟนิกให้อยู่กับครอบครัวต่อซึ่งราฟนิกก็โอเคแล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจครอบครัวแล้วแล้วก็มีการเดินทางมาร่วมซ้อมมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมให้กับแมนยูเราในเกมนัดหน้าอีกด้วยนะครับก็ได้ตัวหลักกลับมาอีกสองรายนะครับยืนยันชัดเจนส่วนนักเตะบางรายที่อาจจะต้องเช็คจากการบาดเจ็บก็คือในรายของเจดอนซานโชบรูโน่เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับสองรายนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็น่าจะฟิตพร้อมลงสนามในเกมพบกับเบอร์ลี่นะ โอเคนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับเรามาเข้าสู่เรื่องของเดียโกดาโลกันหน่อยนะครับมีข้อมูลออกมาที่น่าสนใจครับ ในช่วงหลังเนี่ยทำไมดูแล้วเดียโกดาโลเนี่ยมีการพัฒนาที่ ดีขึ้นแล้วกันในทิศทางที่ดีมากกว่าเมื่อก่อนนะครับถ้าเปรียบเทียบจากตอนที่อยู่กับมูรินโญ่โอเล่เนี่ย แล้วก็ราฟนิกคือได้เห็นอย่างชัดเจนมากในยุคของราฟนิกเนี่ยดาโลดูดีชัดเจนนะครับดูดีขึ้นชัดเจนพัฒนาขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งดาโลเนี่ยทำงานหนักมากๆครับ ในเรื่องของทางด้านกายภาพนะครับ ทำงานหนักเรื่องของสภาพร่างกายให้มันแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น แล้วก็ในตอนที่เจ้าตัวเนี่ยไปอยู่กับเอซีมิลานเนี่ยเขาได้เรียนรู้มากมายทั้งเล่นเกมรับเกมรุกนะครับโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยไปอยู่กับมิลานเนี่ยเขาได้ศึกษากับโค้ชที่เน้นเกมรับเป็นพิเศษ แล้วก็มีการเรียนรู้กันมาแล้วก็เอานำมาใช้กับ Manchester United ในช่วงซีซั่นนี้นะครับนะมีการเรียนรู้เยอะมากๆทั้งตอนมีบอลแล้วก็ไม่มีบอลเกมรุกเกมรับที่มิลานเนี่ยช่วยได้เยอะซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ดาโลเนี่ยมักจะมีการขอบคุณเอซีมิลานแล้วก็แฮปปี้กับที่นั่นนะครับแล้วก็จริงๆเกือบได้ย้ายไปอีกครั้งด้วยแต่ว่าสุดท้าย ราล์ฟ รังนิกเลือกใช้นะครับ จริงๆแล้วดาโลยังมีการพัฒนาไปถึงขั้นเรื่องของการที่เรียกว่าการเคลื่อนที่นะครับการพัฒนาการการเคลื่อนที่มันดียิ่งขึ้นนะพละกำลังนะครับแล้วก็การดวลคู่แข่งแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับซึ่งเราได้เห็นมาแล้วว่าดูดีมีทิศทางขึ้นหลังๆเนี่ยจะได้เห็นว่าวันบิซาก้าดู drop ลงไปดาโลดูพุ่งขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับ นอกจากนี้ว่ากันว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยแอตมาดริดครับทีมดังจากลีกสเปนเนี่ยก็ให้ความสนใจดาโลด้วยครับเพราะว่าแอตมาดริดเพิ่งปล่อยทิปเปียไปนะครับในช่วงมกราคมนะครับแล้วก็ ทางแอตมาดริดก็หาตัวทดแทนซึ่งเล็งมาที่ดาโลแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย ทางแมนยูไม่ได้ปล่อยดาโลไปนะครับแล้วก็ ดาโลเองก็ได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ภายในทีมอย่างเช่นบรูโน่อย่างเช่นโรโดนี่แหละที่ มีการติวเข้มมีการแบบว่ากระตุ้นมีการให้คำแนะนำอยู่โดยตลอดนะครับจนทำให้เขาเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นแล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้ณปัจจุบันนะครับ อ่านี่คือเรื่องราวของเดียโก้ดาโลเกี่ยวกับเบื้องหลังนะครับที่ทำให้เจ้าตัวดูดีขึ้น ส่วนเรื่องของเจมส์การ์เนอร์กันบ้างนะครับก็ มีการพูดคุยกันสั้นๆระหว่างการย้ายทีมของเจมส์การ์เนอร์ก็คือดึงเจมส์การ์เนอร์เนี่ยกลับมาใช้งานในช่วงมกราคมนะครับแมนยูคิดที่จะทำแบบนั้นจริงๆตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น นะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยเหมือนกับนักเตะเนี่ยต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอแมนยูก็ไม่ได้ขัด แมนยูก็เลยปล่อยให้เจมส์การ์เนอร์เนี่ยอยู่กับนอตติงแฮมต่อไปแล้วก็ผลงานโดดเด่นขึ้นแบบเรื่อยๆพัฒนาขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับซึ่งเจมส์การ์เนอร์เองเนี่ยก็หวังว่าเจ้าตัวเนี่ยกลับมายังสโมสรแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าเขาก็ ต้องการมีโอกาสเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือว่าเขาก็หวังว่าจะมีโอกาสขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้แฟนผีเนี่ยก็มีการกล่าวชมเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องว่า ซีซั่นหน้าควรใช้เจมส์การ์เนอร์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้แล้วหรือว่าให้โอกาสได้แล้วบ้างนะครับแต่ก็ต้องรอดูกันครับว่ากุนซือคนต่อไปของแมนยูเนี่ยจะเป็นใครแต่ถ้าเกิดเป็นราล์ฟ รังนิกในช่วงนี้ผมคิดว่า ยังไงราล์ฟ รังนิกก็น่าจะให้โอกาสเจมส์การ์เนอร์ นอกจากนี้ทางมาร์ตินคีนโอนะครับซึ่งเป็นอดีตแนวรับของอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ ชื่นชมผลงานของเจมส์การ์เนอร์นะกองกลางตัวยืมที่แมนยูปล่อยไปให้กับนอตติงแฮมนะครับเพราะว่าโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นนะในเกมที่ถล่มเลสเตอร์นะครับโดดเด่นมากในศึก เอฟ เอ คัพนะฮะที่เอาชนะเลสเตอร์ไป สี่หนึ่ง นะครับซึ่งก็ชื่นชมในเรื่องของความสามารถแล้วก็ ทางมาร์ตินคิโนเนี่ยแสดงความมั่นใจครับว่านักเตะรายเนี่ยมีดีพอที่จะเล่นให้กับ Manchester United ในอนาคตข้างหน้านี้นะครับอืมนี่คือทิศทางของเจมส์การ์เนอร์นะครับที่มีเรื่องราวออกมาทั้งเรื่องของ การที่แมนยูก็คิดที่จะผลักดันอยู่แล้วนะครับแฟนผีได้เห็นฟอร์มเจมส์การ์เนอร์ในระหว่างการยืมตัวก็ยิ่งแฮปปี้แล้วก็ดูที่จะมีทิศมีทาง ซึ่งอาจจะมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางในช่วงซีซั่นหน้าเพิ่มเติมด้วยซึ่งแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ต้องซื้อกองกลางรายใหม่เข้ามาเยอะแยะมากมายเพราะว่ามีกองกลางที่เป็นดาวรุ่งที่พร้อมใช้งานอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะนะครับแถมทางก็มีคนกล่าวชมด้วยอย่างมาร์ตินคินโอนนะครับตำนานนักเตะชื่อดังด้วยนะครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่โดนกระแสเรื่องของหลังเกมเหมือนกันก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับล่าสุดเนี่ยโยเรโรเบเตกีผู้จัดการทีมของซิบิยาก็ออกมาพูดถึงมาร์ซิยาลหน่อยนะครับหลังจากที่ได้รับโอกาสไปราวๆเจ็ดสิบเจ็ดนาทีแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวกันออกมานะครับ ซึ่งผลงานภาพรวมเนี่ยเจ้าตัวก็ยังไม่ดีแหละแล้วก็มีสถิติการเสียบอลถึงสิบสามครั้งในช่วงที่อยู่ในสนามนะครับ โรเบเตกีบอกว่ามาร์ซิยาลเนี่ยต้องทำอะไรให้กับเรามากกว่านี้ครับซึ่งแน่นอนครับว่ามันเป็นเกมแรกสำหรับอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับแล้วก็เขาเนี่ยก็ต้องปรับตัวซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคนอยู่แล้วเราทราบกันดีนะครับ มาร์ซิยาลเนี่ยแทบไม่ได้ลงเล่นเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเขาต้องเพิ่มความคล่องแคล่วว่องไวให้มากกว่านี้ครับแล้วก็โอกาสการลงสนามเพื่อเรียกความมั่นใจนั่นเองนะ ซึ่งในเกมนัดดังกล่าวเนี่ยนะครับมาร์ซิยาลได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายนะครับก็เล่นได้แต่ว่าก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันนะครับว่าเอาหลังๆเนี่ยเหมือนกับว่ามาร์ซิยาลเนี่ยต้องการเป็นศูนย์หน้ามากกว่าตกลงแล้วเนี่ยไปอยู่กับเซบีย่าเนี่ยได้คุยกันหรือเปล่าว่า ทางเซบีย่ายืมตัวไปเนี่ยจะให้เล่นในตำแหน่งไหนนะครับมันต้องมีการกำหนดกันหน่อยนะครับว่าคุณยืมไปคุณต้องเล่นในตำแหน่งนี้นะนี้นะนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าแมนยูไม่ได้กำหนดสักขนาดนั้นนะครับแต่โอเคละ ตำแหน่งไหนมาร์ซิยาลก็เล่นได้ซ้ายขวาหรือว่าตรงกลางก็เล่นได้เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าหลังๆเนี่ยแฟนผีก็มีการตั้งแง่ตั้งคำถามเหมือนกันว่าควรที่จะจับมาร์ซิยาลไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าซีบีย่าควรทำแบบนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของผลงานก็อย่างที่เราทราบกันแหละก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะครับ แต่เรื่องของมาร์ซิยาลเนี่ยผมก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่านักเตะเพิ่งย้ายไปด้วยก็ต้องให้เวลาปรับตัวกันหน่อยนะครับ ก็อาจจะมีแหละครับพวกนักเตะที่ลงนัดแรกแล้วก็ผลงานดีเลยนะฮะแต่ว่ามันก็มีเช่นเดียวกันเรื่องของนักเตะที่ไปแล้วก็ต้องให้เวลาปรับตัวแล้วก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีนะครับอ่าโอเคให้กำลังใจกันไปสำหรับอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับที่ไปอยู่กับทางเซบีย่าก็เปิดตัวได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เรื่องของผลงานส่วนตัวนะ แล้วก็เรื่องของดาวรุ่งอีกหนึ่งรายนะครับก็คือฟากุนโดเบเยสตรีนะครับก็น่าเสียดายครับโชว์ผลงานได้ดีกับเกมทีมชาติแล้วก็กลับไปสโมสรอาราเบสเนี่ยสโมสรที่เยี่ยมตัวไปเนี่ยซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับโอกาสในเกมที่ผ่านมาแต่ว่าดันเป็นว่าพลาดโอกาสการลงสนามครับเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะฮะก็เลย ไม่มีการได้รับโอกาสกันไปน่าเสียดายมากนะครับทั้งที่ มีการเรียกร้องว่าเอ่อฟาคุนโดควรได้รับโอกาสในเกมนัดนี้ด้วยนะครับเกมนัดที่ผ่านมาที่อาราเบสเนี่ยเอ่อเจอกับคู่แข่งนะครับ แล้วก็ดาวรุ่งอีกหนึ่งรายที่ผลงานดีนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็คืออีธานเกาเบตอีธานเกาเบตเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางครับที่แฟนผีก็มีการกล่าวชมแล้วก็ผลงานดีกับทางดอนแคสเตอร์นะครับซึ่งแข้งรายนี้ก็พลาดการช่วยทีมเช่นเดียวกันในช่วงเกมที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผลงานภาพรวมตั้งแต่ต้นซีซั่นจนณปัจจุบันเนี่ยถือว่าไม่ได้เลวร้ายเลยครับอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆเมื่อ เราเอามาเทียบเท่ากับทางเจมส์การ์เนอร์ได้เลยนะต้องพูดอย่างนั้นนะครับผลงานดีนะแล้วก็ เอ่อเรื่องของลูกเล่นเรื่องของวิธีการเล่นเนี่ยน่าสนใจมากนะเรื่องของมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่มีการคาดว่าน่าจะได้ รับโอกาสโดนดันขึ้นมาเหมือนกันในช่วงซีซั่นหน้านะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศนะครับการเล่นลูกนิ่งที่เราทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมรับหรือว่าเกมรุกหรือว่าการที่เราเล่นลูกนิ่งเราก็ทำให้มันเกิดประตูเนี่ยนะฮะมันมีปัญหาเยอะแยะมากมายซึ่ง มีการพูดกันนะครับว่า เป็นเรื่องแปลกมากครับทีมฟุตบอลหญิงของแมนยูเนี่ยนะครับสามารถทำประตูจากลูกเตะมุมได้ถึงหกประตูครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามาเทียบกับทีมฟุตบอลชายเนี่ยมันชัดเจนมากครับว่าทีมฟุตบอลชายถ้าเล่นเรื่องของลูกอากาศเนี่ยทำได้ไม่ดีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเกมรับก็ไม่ดีเกมรุกเน้นเรื่องของการทำประตูจากลูกด้านข้างก็ไม่ดีเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้เราก็เป็นเรื่องแปลกกันไปนะครับจริงๆแล้วอย่างเช่นในเกมพบกับมิดเดิลสโบเนี่ย เราก็ใช้วิธีแท็กติกหลายๆด้านนะครับอย่างเช่นการครอสจากด้านข้างการเน้นเรื่องของการเปิดเข้ามาแต่บางครั้งบางคราวเนี่ยนะครับมันก็ไม่มีประสิทธิภาพอะบางครั้งก็เปิดข้ามไปอีกเปิดไม่ตรงอีกนะครับนู่นนี่นั่นไป สิ่งนี้เราก็ต้องปรับปรุงแก้ไขกันนะครับมันก็เป็นเรื่องเดิมๆแหละที่เราเอามาพูดถึงกันเป็นสิ่งที่แมนยูเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีปัญหามานานแล้วแหละตั้งแต่ก่อนที่ลาฟรังนิกเนี่ยจะเข้ามารับงานเสียอีกนะครับนะแล้วก็เรื่องของเมสันกรีนวูดเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับก็มีข่าว gossip กันออกมานะครับ ในกรณีที่เมสันกรีนวูดเนี่ยโดนคดีความหรือว่าโดนอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเรื่องราวดราม่ากันออกมาเนี่ยทำให้รุ่นพี่ภายในทีมบางคนเนี่ย ก็มีการ unfollow หรือว่ายกเลิกการติดตามในโซเชียลส่วนตัวของเมสันกรีนวูดกันไปซึ่งรายชื่อก็มีเยอะแยะมากมายนั่นแหละนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับมันก็มี รุ่นพี่บางคนภายในทีมก็คิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปรุ่นพี่ที่คิดเห็นแตกต่างเนี่ยเขาก็มองว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมอะ เรื่องของคดีความเรื่องของบทสรุปเนี่ยมันยังไม่ได้บทสรุปเลยซึ่งเราก็ควรที่จะรอบทสรุปให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อนก่อนที่เราจะไปทำอะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็คือ เรื่องราวที่มีการแชร์กันออกมานะครับนะ ก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับส่วนเรื่องราวของดีแคนไรท์เนี่ยนะครับมีรายงานจาก Daily Mail นะครับมีการระบุกันออกมานะครับว่าดีแคนไรท์เนี่ย รับรู้ถึงความสนใจจาก Manchester United เป็นอย่างดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเชื่อกันว่ามิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมเนี่ยน่าจะรอดูทีท่าของ chelsea เสียก่อนนะครับว่าเขาจะมีการดำเนินการหรือว่าเอาสรุปกันง่ายๆเนี่ยก็คือดีแคนไรท์น่าจะสนใจย้ายไป chelsea มากกว่านะ ซึ่งประเด็นเรื่องนี้เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันโยงไปที่ chelsea หมดเลยถ้าเกิด chelsea เอาจริงเอาจังเนี่ย มันก็มีโอกาสที่แมนยูจะแพ็กได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมว่า chelsea เอาจริงแน่แต่ก็มีโอกาสลุ้นเล็กๆน้อยๆแหละเพราะว่าแมนยูเองก็ให้ความสนใจมานานแล้วนะครับก็อาจจะมีการเบียดแย่งได้ก็ได้หรือว่ามีการหว่านล้อมโน้มน้าวให้ดีแคนไรท์ย้ายมาร่วมทีมก็ได้เหมือนกันนะครับนะ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ครับ ซึ่งมีประเด็นออกมาจาก อี เอส พี เอ็น ครับก็เออร์ลิง เบลฮาแลนด์มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในยุโรปเต็มไปหมดนะครับก็โยงไปที่ Manchester United เราอยู่แล้วนะครับซึ่งตามรายงานล่าสุดจาก อี เอส พี เอ็น เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าเออร์ลิง เบลฮาแลนด์เนี่ยต้องการค่าเหนื่อยสัปดาห์ละ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับถ้าเกิดได้มีการย้ายทีมนะครับซึ่งทีเนี้ยหลายๆทีมก็คิดหนักอยู่แล้วครับค่าเหนื่อยระดับนี้แมนยูเนี่ยอาจจะจ่ายไหวแหละเพราะว่าเคยจ่ายมาก่อนแต่ว่าก็ต้องคิดหนักเรื่องของเกี่ยวกับขุมกำลังที่มันมีการแบกค่าเหนื่อยสูงอยู่ในขณะนี้ต้องเคลียร์ออกก่อนไหมหรือว่าหลายๆทีมก็ต้องคิดหนักเหมือนกันอย่างเช่น chelsea เรอัล มาดริดบาร์ซ่า เปแอสเชอย่างเงี้ยนะครับซิตี้อย่างเงี้ยเขาต้องคิดหนักเพราะว่าเขาก็แบกค่าเหนื่อยที่เยอะอยู่แล้วภายในทีมนะครับก็รอดูการจัดแจงกันแล้วกันแต่ว่าขอเยอะมากนะ ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็ ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาอีกหกสิบห้าล้านปอนด์ถ้าเกิดอยากได้ตัวกองหน้ารายนี้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ